สามบุคคลที่หันหลังให้พระพุทธเจ้า คนที่ถูกพระพุทธเจ้าทิ้ง บุคคลที่หนึ่ง ท่านชื่อสัญชัย เป็นบุคคลสำคัญระดับเจ้าลัทธิ มีชีวิตอยู่ร่วมสมัยเดียวกันกับพระพุทธองค์ ในยุคที่ท่านยังมีชื่อเสียงอยู่นั้น ท่านมีศิษย์เอกอยู่สองคน คนหนึ่งชื่ออุปติสสะ อีกคนหนึ่งชื่อโกลิตะ วันหนึ่งศิษย์เอกสองคนนี้ได้ฟังธรรมจากสาวกของพระพุทธเจ้า แล้วได้เห็นดวงตาธรรม จึงชวนกันไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า แต่ด้วยความกตัญญู ก่อนจะไปจึงชวนอาจารย์ของตัวเองด้วย อาจารย์ตอบปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่า ตัวท่านนั้นเป็นบุคคลระดับครูบาอาจารย์ของมหาชนมากมาย การจะลดตัวไปเป็นลูกศิษย์ของศาสดาหน้าใหม่ อย่างพระพุทธเจ้านั้นเป็นเรื่องไม่สมควร เมื่อชวนแล้วไม่มา ลูกศิษย์ทั้งสองก็เลยยกคณะกันไปบวชอยู่กับพระพุทธเจ้า ต่อมาศิษย์เอกทั้งสองนั้นกลายมาเป็นคู่อัครสาวกซ้ายขวาที่เรารู้จักกันดีในชื่อพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนั่นเอง บุคคลที่สองท่านชื่อฉันนะ ท่านฉันนะไม่ใช่คนอื่นไกล หากแต่เป็นอดีตมหาดเล็กคู่พระทัย แต่สมัยยังครองฆราวาสวิสัยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง ท่านฉันนะ เมื่อเข้ามาบวช เจ้านายองค์อื่นต่างตั้งหน้าปฏิบัติธรรมจนได้เป็นพระอรหันต์ หรือไม่อย่างนั้นก็ได้คุณวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งเกือบทุกรูปทุกองค์ ส่วนท่านฉันนะนั้น แทนที่จะบวชแล้วตั้งใจฟังพระธรรมคำสอน ท่านกลับมีวิธีคิดของท่านต่างออกไป โดยท่านถือว่าตัวท่านเองนั้นเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงในระดับ เคยหมอบไกลได้กินสุคน ดังนั้นจึงถือว่าตัวเองรู้จักพระพุทธเจ้าดีกว่าใครทั้งหมดทั้งสิ้น และในเมื่อรู้จักกันดีแล้ว ก็จึงเฉยๆกับสิ่งที่พระองค์ทรงเทศทรงสอน ถือเสียว่าไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะอย่างไรก็เคยสนิทเสวนากับพระองค์มาก่อนคนอื่นทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อทำตัวตีตนเสมอท่านเสียอย่างนี้แล้ว ท่านจึงเป็นได้อย่างดีก็แค่ป้ายบอกทาง ของคนที่เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเท่านั้น กล่าวคือ ทุกวันท่านจะนั่งรับแขกอยู่ตรงหน้าวัด คอยตอบคำถามรายวันว่า พระพุทธองค์ทรงอยู่ไม่ทรงอยู่ หรือทรงอยู่ตรงไหนเท่านั้น ทุกวันท่านชนะจะนุ่งห่มเรียบร้อย นั่งเป็นฝ่ายปฏิคมคอยต้อนรับแขกอยู่หน้าวัด ไม่สนใจใฝ่ฟังธรรม ท่านทำของท่านอยู่อย่างนั้น โดยไม่เคยสนใจฝึกหัดพัฒนาตนเลย แม้แต่น้อย จนกระทั่งพระพุทธองค์ทรงล่วงดับขันไป ท่านจึงเริ่มรู้สึกตัวที่รู้สึกตัวก็เพราะ คณะสงฆ์ทั้งวัดไม่มีใครสุงสิงกับท่านเลย ท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนอีกต่อไป จึงไปถามพระอานนท์ พุทธอนุชา พระอานนท์อธิบายว่า พระพุทธองค์ทรงสั่งไว้ว่า ตอนที่ยังอยู่ ท่านชนะไม่เคยสนใจฟังพระธรรมคำสอน ดังนั้นหากพระองค์ทรงล่วงไปแล้ว ก็ขอให้สงฆ์จงลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะด้วย การปล่อยให้ท่านใช้ชีวิตตามอัธยาศัย ท่านจะทำอะไรก็ปล่อยท่านไป สงฆ์ทั้งปวงจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับท่านอีกต่อไป วิธีนี้เรียกว่าพรหมทัณฑ์ การลงทัณฑ์แบบพรหมหรือแบบผู้ดี การไม่ยอมรับไม่สนใจในความมีอยู่ของบุคคลคนนั้น พอรู้ว่าท่านถูกสั่งลงพรหมทัณฑ์ พระชนะถึงกับเป็นลมสลบไปทันที เมื่อฟื้นขึ้นมา ท่านจึงได้คิด และสามารถคิดได้ว่าตัวเองพลาดตรงไหน จึงเริ่มต้นปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าใช้เวลาไม่นานก็ได้เป็นพระอรหันต์สมใจ แสดงว่าแต่เดิมท่านเป็นคนฉลาดมาก แต่ที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็เพราะท่านเชื่อมั่นในความฉลาดของตัวเองมากเกินไป อาการอย่างนี้ท่านเรียกว่า อติบัณฑิต คือเป็นปัญญาชนเลยเถิด ฉลาดมากเกินไปจนไม่เห็นหัวใครแม้แต่พระพุทธเจ้า อาการอย่างนี้อาจเข้ากับสำนวนที่ว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ตอนที่พระพุทธองค์ยังอยู่ไม่เคยสำนึก พอพระองค์ทรงล่วงไปแล้วนั้น เพิ่งนึกขึ้นมาได้ ในสังคมของเรา คนฉลาดเกินไปอย่างนี้มีให้เห็นอยู่ทั่วไป เที่ยวใช้ปัญญาของตนฟาดฟันคนอื่นเขาไปทั่ว เข้าใจเอาเองว่าตนเท่านั้นฉลาดที่สุด หลักแหลมที่สุด รอบรู้ที่สุด กล้าหาญที่สุด ใครต่อใครข้าก็ว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้ทั้งนั้น ในขณะที่กำลังภูมิใจในความเป็นปัญญาชนของตัวเองอยู่นั้น พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง จึงพบความจริงว่าไม่มีเพื่อนเหลืออยู่รอบกายเลยแม้แต่คนเดียว ไม่แต่เพียงเท่านั้น ทุกครั้งที่ตั้งท่าวิพากษ์วิจารณ์ใครต่อใครนั้น เขาก็ได้เพิ่มจำนวนศัตรูขึ้นมาอย่างมากมาย โดยไม่รู้สึกตัวอีกต่างหาก และในเมื่อตั้งท่าเป็นผู้รู้เสียแล้ว จึงไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรจากใครอีก เพราะใครต่อใครก็ไม่กล้าสอน เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงทิ้งพระชนะ เพราะท่านชนะถือว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้ว อาการอย่างนี้ทางเซนเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความรู้ปิดบังตัวรู้ ความยึดติดถือมั่นในความรู้ระดับความเข้าใจ ทฤษฎีปิดบังความรู้แจ้ง ส่วนบุคคลที่สามคือพระเทวทัต ในหมู่ชาวพุทธเรารู้กันดีอยู่แล้วว่า พระเทวทัตนั้นทรงเป็นราชนิกุลฝ่ายโกริยวงศ์ ทรงออกผนวดพร้อมกับเจ้านายในศากยวงศ์ แต่ครั้นผนวดแล้วกลับทรงถือทิฏฐิมานะ ทรงทำตัวตีเสมอพระพุทธองค์ โดยถือว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นเจ้า ตัวท่านก็ทรงเป็นเจ้าเหมือนกัน นอกจากท่านจะทรงถือทิฏฐิมานะแล้ว ยังทรงริษยาในลาภสักการะที่เกิดแก่พระพุทธองค์ และพระอรหันตสาวกองค์อื่นๆอีกด้วย ด้วยกิเลสที่ชื่ออหังการ คือการป่วยด้วยโรค ข้าก็หนึ่งในตองอู จึงฟังใครไม่เป็น ยอมใครไม่ได้ ทั้งยังทรงติดอยู่ในลาภสักการะผลประโยชน์ สุดท้ายแทนที่จะทรงได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็เลยเสียคน โดยเหตุแห่งการเสียคนก็เกิดมาจากการตั้งตัวเทียมพระพุทธเจ้า ทรงแยกออกไปตั้งสำนักต่างหาก ทั้งยังทรงส่งคนมาปลงพระชนพระพุทธองค์หลายต่อหลายครั้ง ทว่าไม่สำเร็จ ในที่สุดวาระสุดท้ายท่านอาพาธหนัก เพราะทรงตรอมใจที่ทำอย่างไรก็ไม่อาจบดบังพุทธรัศมีได้ จึงทรงรู้สึกผิดและเดินทางมาขอขมาพระพุทธองค์ แต่ท่านบุญน้อย มามรณภาพตรงหน้าวัดก่อนจะได้เฝ้าพระพุทธองค์เพียงไม่กี่นาที พระเทวทัตตามประวัติทรงเป็นคนฉลาด แต่ทรงหมดโอกาสบรรลุธรรมก็เพราะ ท่านทรงใช้ความฉลาดไปในทางที่ผิด ทั้งยังถูกทิฏฐิพระมหากษัตริย์ ตัวกูของกู บดบัง บวกกับความริษยาอาฆาตและผลประโยชน์ครอบงำ สุดท้ายก็เลยพลาดจากมรรคผลนิพพาน ทั้งทั้งที่มีชีวิตอยู่ร่วมพุทธสมัยแท้ๆ สามคนสามตัวอย่างที่กล่าวมาคืออุทาหรณ์สอนว่าการเป็นบัณฑิตนั้นดีแน่ แต่เป็นบัณฑิตเลยเถิดเกินไปก็ไม่ดี แปลไทยเป็นไทยให้กระชับอีกทีหนึ่งว่า การเป็นคนมีปัญญานั้นก็ดีอยู่ แต่หากใช้ปัญญาจนขาดสติ คือไม่มีความยั้งคิดก็ไม่ดี ในทางธรรมปฏิบัติ ท่านจึงสอนหลักสมดุลเอาไว้โดยเตือนว่า สมาธิต้องเข้าคู่กับความเพียร ศรัทธาต้องเข้าคู่กับปัญญา และสมาธิ ความเพียร ศรัทธา ปัญญา ต้องอยู่ในสายตาของสติ เพราะสติคือตัวจัดปรับให้องค์ธรรมทุกข้อเกิดดุลยภาพ ศรัทธามากไปก็กลายเป็นงมงาย ปัญญามากไปก็กลายเป็นหยิ่งทะนง หลงตัว หยาบกระด้าง อหังการ เพียรมากไปก็กลายเป็นเคร่งเครียด ฟุ้งซ่าน สมาธิมากไปก็กลายเป็นดำดิ่ง นิ่งลึก ติดอยู่ในความสุขจากความสงบ ต่อเมื่อองค์ธรรมทุกข้อถูกปรับให้พอดี โดยมีสติเป็นพี่เลี้ยงดุลยภาพทางกาย ทางจิต ทางปัญญาจึงจะเกิดขึ้น และนั่นก็คือจุดเริ่มของการรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม หรือต้นทางของมรรคผลนิพพาน